หนูหอมมากๆเลยอ่ะมันเป็นกลิ่นที่แบบ
อ๋อพี่เพิ่งอาบน้ำมา
คุ้นเคยอ่ะ ไม่ใช่กลิ่นอันนั้นเป็นกลิ่นอาหารเพราะวันนี้นะคะช่วงน้องๆของเรานะคะ
อืม
เขาขนอาหารมาให้เราชิมค่ะ
อื
ซึ่งเป็นเมนูโปรดของเนทเลยค่ะก็คือแหนมเนือง
ม แหนมเนืองชอบมากเหมือนกัน
ชอบอร่อยไง
ชอบมากแล้วแบบ คือตั้งแต่เด็กๆแล้ววันไหนมีแหนมเนืองที่บ้านจะแบบรู้สึก happy เป็นพิเศษ
happy ใช่ปะแต่ว่าวันนี้ happy เป็นพิเศษเพราะว่านอกจากแหนมเนืองจะอร่อยแล้วพ่อค้าแซ่บด้วย
ใช่ใช่ อ๋อเหรอ
ใช่แล้วค่ะ
ดีใจอะไรเกินไปขนาดนั้นป่ะ
เขินไงเขินไงเวลาเจอพ่อค้าแซ่บจะเขินไง
เอออ่ะโอเคก็เดี๋ยววันนี้นะน้องๆของเราจะได้ทำความรู้จักกับ2หนุ่มนักธุรกิจเจ้าของวิลลี่แหนมเนือง
ค่ะ
Delivery นะครับร้านอาหารเวียดนามที่เปิดมานานแล้วตั้งแต่เห็นบอกรุ่นคุณแม่เลยนะครับแล้วก็มีอาหารมากมายสัญชาติเวียดนามเด็ดสุดๆเขาบอกว่าต้องเป็นเมนูแหนมเนืองเลยนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยมาทั้งคู่เลยด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะมาเดี๋ยวเราขอต้อนรับค่ะคุณเอภัทรบุตรนะคะเขียนนุกูลและคุณ TopKhompath Pradabbmeevisith ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โอ้ย
อ่า
นั่งเลยค่ะนั่งข้างไหนก็ช่างค่ะชื่อผิดก็ช่างค่ะ
อะไรวะเนท
เปล่าคือเนทต้องชี้แจงก่อนจริงๆอ่ะ พี่ท็อปอ่ะต้องนั่งฝั่งนู้น
อ่า
แต่ไม่เป็นไร ชื่อผิดก็ไม่เป็นไร เนี่ยพี่ท็อปนี่พี่เอ
เดี๋ยวไม่เพราะเดี๋ยวเขาจะมีชื่อขึ้นให้บนหน้าจอไง
ใช่ไม่เป็นไรไม่
ไม่งั้นเดี๋ยวจะงงว่า
เดี๋ยวให้แนะนำตัวอีกทีดีกว่าเริ่มจากพี่ท็อปค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อ Khompath Pradabbmeevisith ครับผม
อันนี้พี่เอนะคะชื่อพี่เอนะคะ
สวัสดีครับชื่อเอภัทรบุตร เขียนนุกูลครับผม
ให้ทำไมเป็นอะไรอ่ะวันนี้เกิดอะไรขึ้นกับรายการเราเนี่ย ข้างๆด้านข้างรายการเหมือนมีแบบ เดี๋ยวเอาไว้ก่อน
เดี๋ยว อุ้ย เดี๋ยว
สวัสดีครับ ผมเจมิกเจริญแซ่จูครับผมฮะ
เอาเขาให้เข้าเบรกสอง
อ่ะคุย เริ่มคุยได้เลย <laughs> ผมพร้อมแล้ว
พี่เลิน
ผมพร้อมแล้ว
เดี๋ยวพี่เลินเพิ่งพี่เลินมีเป็นส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับวิลลี่แหนมเนือง
เอายังก่อนเหรอเอายัง
ยังก่อนยังก่อน
โอ้ย พี่เลิน ใจเย็นๆเราอ่ะอยู่ดีก็พุ่งมา
นี่อยากออกทีวีขนาดนั้นเลยเหรอเราอะฮะ อยากออกทีวีขนาดนั้นเหรอ
อะไรก็ไม่รู้นะคะเอ้ยเดี๋ยวเราต้องมาพูดคุยก่อนดีกว่า
คุยกับคุณเอคุณท็อปนะครับ
ครับ
ถามถึง
ถามประวัติร้านก่อนร้านนี้เห็นบอกว่าเปิดมาตั้งแต่รุ่นคุณแม่
ประวัติของร้านดีกว่า
ใช่ครับก็
ซึ่งเป็นคุณแม่ของ
แม่ของผมครับ
อ๋อ
ครับผม
ก็ร้านวิลลี่เนี่ยเปิดมาได้35ปีแล้วครับตั้งแต่สมัยรุ่นแม่เลย
โอ้ ครับ
ครับก็สาขาแรกเนี่ยเปิดอยู่ที่ตลาดสดเทศบาลจังหวัดสกลนครครับ
แล้วเป็นชื่อนี้มาตั้งแต่แรกหรือเปล่าครับ
ใช่เป็นชื่อนี้ตั้งแต่แรกเลยครับคือเป็นสาขาแรกของวิลลี่แหนมเนืองเลยคืออยู่ในตลาดสดเทศบาลครับ
อ๋อ
อ๋อที่สกล
ใช่ครับ
แล้วสาขาสองก็คือที่
อืม
สกลนครเหมือนกันฮะ
อ๋อที่แล้วที่กรุงเทพนี่สาขาเท่าไหร่คะ
สาขาที่ 4 ครับ
โอ้สาขาที่สี่เขามีสี่สาขาสองสาขาที่สกลแล้วสาขาที่สามก็
สาขาที่3ก็อยู่สกลนครครับ
อ๋อก็คือ1 ถึง 3อยู่สกลหมดเลยสาขาที่สี่ก็อยู่ที่กรุงเทพ
อ๋อ
กรุงเทพมหานครครับ
อืม
ซึ่งทำไมถึงเริ่มแรกใช้ชื่อว่าวิลลี่
ก็ จริงๆแล้ววิลลี่แหนมเนืองเนี่ยวิลลี่เนี่ยมาจากชื่อพ่อครับแต่ว่าจริงๆแล้วชื่อพ่อไม่ได้ชื่อวิลลี่แต่ว่าเป็น
อ๋อแต่เป็นชื่อที่คนเรียกกัน
ใช่เป็นฉายาของเพื่อนของพ่อที่เขาเรียกพ่อกันว่าวิลลี่อะไรอย่างเงี้
อ๋
อ๋อ
ยครับ
อ
ครับผม
ก็เลยเลือกมาเป็นวิลลี่แหนมเนือง
วิลลี่แหนมเนือง ครับ
อืมอืมอืม้
ต องเริ่มจากที่ชื่นชอบการกินแหนมเนืองก่อนหรือเปล่าถึงมาทำเป็นกิจการส่วนตัวหรือว่ายังไงคะ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยอยู่ที่บ้านเนี่ยเป็นเชื้อสายเวียดนามอยู่แล้วครับ
อ๋อ
แล้วอาหารเวียดนามเนี่ยก็เป็นอาหารพื้นบ้านของประเทศเวียดนามอยู่แล้วเราก็เลยเอามาใช่ครับ
อืม
คือพูดเวียดนามกันได้อยู่แล้วเออเด้า
ครับ
เฮ้ยเฮ้ย
เออเด้า ฮะ
แน่ทำไมพูด
อะไร
แปลว่าอะไรแปลว่าอะไร
เวียดนามได้ล่ะพี่โก้
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ไหน
พี่โก้
ก็ ตอนนั้น2-3 วีที่แล้วน้องจุนวูมาไงจุนวู95
มันควรจะลืมได้แล้วมันควรจะลืมได้แล้วนอกจากพี่โก้จะไม่ไปทวนซ้ำนอกรอบ
เนท
โอเคอันนี้เนไม่รู้ได้พูดไปเฉยๆ เนก็พูดไปงั้นแหละนะคะเฮ้ยเดี๋ยวเราถามถึงร้าน
ไม่ เรียนกับน้องจุนวูนั่นแหละมันก็ลืมแล้วแต่พอดีอาทิตย์หนึ่งให้หลังอ่ะเจอไอ้นภัสไงมันมาสอน
อ๋อ อืม
<laughs> นภัสมันมาสอนต่อ
เนี่ยชอบโบยให้เพื่อนเราอ่ะเดี๋ยวเราอย่าเพิ่งเดี๋ยวคุณวิลเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยว <laughs> พี่ท็อปเดี๋ยวพี่ท็อปพี่เอจะงงถามถึงจุดขายของร้านนี้ดีกว่า
อ่ะจุดขายของร้านนี้ต้องให้เอพูดดีกว่าครับ
เพราะอะไรคะพี่เอค่ะ
ก็คืองี้ครับคือที่สกลนครเนี่ยก็จะเป็นแบบดั้งเดิมเลยแต่ว่าทีนี้เนี่ยพอเข้ามาในกรุงเทพเนี่ย
อืม อืม
ก็เราก็มารู้จักกับพี่ท็อปตอนถ่ายละครด้วยกันเงี้ยครับแล้วก็บ้านพี่ท็อปเขามีแหนมเนืองอยู่แล้วแล้วผมอ่ะก็เป็นเรียนเกี่ยวกับการตลาดก็เลยเอ้ยเอาเข้ามาทำในกรุงเทพ
อืม อ๋อ
ซึ่งในกรุงเทพเนี่ยจะแปลกใหม่และพิเศษกว่าที่สกลนครตรงที่พอเข้ามาที่กรุงเทพเนี่ยจะมีเดลิเวอรี่และตัวพร้อมทานครับเป็นถาดที่พร้อมทานและเครื่องเคียงเนี่ยก็จะหั่นไว้เสร็จสรรพเลยสามารถทานได้เลยซึ่งปกติแหนมเนืองเนี่ยจะต้องไปหั่นเครื่องเคียงแล้วก็ทำหลายอย่างยุ่งยากมากแต่
ครับ อืม
อ่า
ว่าอันเนี้ยคือแบบมันครบครันไปเลยมาถึงก็เอาแป้งจุ่มน้ำแล้วก็ทานได้เลย
คือแกะกล่องแล้วทานได้เลย
สบายมาก
ใช่ และที่สำคัญเนี่ยคือผักเนี่ยสดใหม่มากๆครับแล้วก็มีวิธีการล้างผักเนี่ยอย่างดี
อือหือ
ครับผม
พูดขนาดนี้แล้วเดี๋ยวนะ
อ๋อ อ่าแล้วทีนี้เนี่ยถ้าคิดถึงว่าจุดเด่นของเราเนี่ยแตกต่างจากแหนมเนืองร้านอื่นเนี่ยนอกจากตัวที่แบบความสะดวกอย่างเงี้ยฮะพูดถึงรสชาติอะไรอย่างงี้
จุดเด่นของแหนมเนืองของร้านเราเนี่ยจะอยู่ที่เนื้อแหนมเนืองครับแล้วก็น้ำจิ้มคือน้ำจิ้มของร้านเราเนี่ยจะไม่เหมือนกับน้ำจิ้มเจ้าอื่นเลย
อ่า ครับ
แล้วก็ตัวหมูเนี่ยก็จะไม่เหมือนก็คือเราเนี่ยใช้เนื้อหมูอย่างดี ครับอย่างน้ำจิ้มของร้านเราเนี่ยจะเป็นน้ำจิ้มถั่ว
อ่า
ครับเป็นสูตรเฉพาะของร้านเราเลยครับ
ครับ ตอนนี้คือผมเห็นเนสไปหยิบอะไรมาไม่รู้ แล้วรู้สึกว่าแบบ เปิดกล่องอย่างนี้ก็ตายสิ
แล้วให้คนปวดฟันคุดถือแล้วมันหอมขนาดนี้จะทำยังไงล่ะ นี่ค่ะคือพร้อมทานจริงๆหั่นมา
ใช่ครับอันนี้ก็
ครบแล้วอ่ะเดี๋ยวนะ ความในนึงมันจะคว่ำแล้วค่ะ พี่โก้ <laughs> ตัว นี่อุ้ยมีแตงมีเครื่องเคียง
อันนี้ใหม่ใช่ไหมอันนี้กินได้ใช่ไหม
อันนี้กินได้ครับอัน
กินได้ครับ
อ๋อ
นี้ทานได้เลยครับ
เดี๋ยวนะอันนี้เป็นทางอันนี้เป็นหมูนะคะหมูยอนะ
อืมอร่อยจริง
อันนี้ก็จะเป็นผัก
เนื้อแกะน้ำจิ้มดิ
น้ำจิ้ม
เน็ต แกะน้ำจิ้มดิ
พี่โก้เดี๋ยวไปกินที่บ้านเนาะอย่างเงี้ยนะ
ให้ดูก่อน
เราให้ดูแค่นี้ก่อนค่ะ
เรายังไม่ให้กินกันนะฮะให้ดูเฉยๆห้ามกิน ยังกินไม่ได้
ยังกินไม่ได้แต่พี่ซัดไปแล้วนะ
อืม
ถามถึงสูตรดีกว่าเมื่อกี้ถามยัง
ลืมฟังเมื่อกี้เนทเปิดกล่องแล้วหูดับแล้วอ่ะ
เดี๋ยวสูตรคุยเบรก2ดีกว่า
อืม
เดี๋ยวคุยถึง
ก็ปิดผิดด้านแล้วล่ะ
ฮะปิดด้าน
ดูสามเหลี่ยมดิ
พี่ท็อปพี่โก้ว่าเลยนะ
โอ้ย
นี่ครับ
เห็นเปล่าเห็นไหมพี่ท็อปไม่เห็นว่าเลยแล้วพี่โก้ทำไมต้องตะคอกด้วย
เสียงสองก็มาว่ะ
เดี๋ยวไปเก็บก่อนนะคะ
อ่ะพูดต่อถามถึง อย่างนี้แปลว่าตัว คุณเอ
ครับ
เริ่มเข้ามามีส่วนร่วมตอนสาขาที่4
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วทีนี้มัน พอเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราได้เข้าไปช่วยดู3สาขาแรกด้วยไหมฮะ
อ๋อคือของสาขาสามสาขาแรกเนี่ยคือเหมือนแบบเป็นของพ่อแม่รุ่นพ่อแม่พี่ท็อปแต่พอมาเป็นที่กรุงเทพเนี่ยเหมือนเป็น
อ๋อ
gen พี่ท็อปแล้วก็คือตรงเนี้ยพี่ท็อปก็จะเข้ามาบริหารแล้วผมก็จะเข้ามาบริหารด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม อ๋อ
ในส่วนของตัวกรุงเทพครับผม
โอ้ยอย่างนี้ก็ต้องวุ่นวายต้องการคนบริหารช่วยไหมคะ
<laughs> ต้องการเลยครับตอนนี้
โอ๊
ใช
ย่
เย้
ต้องการเพราะว่ามีคนนึงพยายามอยากมาช่วยอยู่แต่ว่ายังช่วยไม่ได้ดีเท่าไหร่ นะฮะ
เดี๋ยว
คือยัง
บอกว่ายังไม่ให้เขา
อ๋อยากอ๋อ้ยากเหรอยาก
ผู้ปกครองอะรอข้างนอก เขาให้คุยกับเด็กอยู่เขาไม่ให้คุยกับผู้ปกครอง
เออ เออเด้า ฮะ
แน่เราอะ
ไม่จำได้คำเดียวอะเออเด้า
เกลียดอะ เกลียดเราจำได้เนาะไม่ใช่แล้ว
เขาเป็นคนความจำดีอยู่แล้ว
โอเคเราคุยต่อดีกว่าถามถึงความแตกต่าง
ครับผม
รุ่นเรากับรุ่นของคุณพ่อคุณแม่
ความแตกต่างระหว่างรุ่นผมกับรุ่นของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะอยู่กันที่ โดยอยู่ที่สาขาอยู่ที่จังหวัดสกลนครเนี่ยจะไม่มีบริการ Delivery
อ๋อ
จะไม่มีส่งถึงบ้านใช่แต่ของเราเนี่ยก็คือส่งถึงบ้านเลยเพื่อตอบโจทย์ชีวิตคนเมืองจริงๆครับ
โอ
โอ้โห
ครับ
้
แล้วก็ตัวพร้อมทาน
ชัดเจนมาก
อืม
ที่เอาเข้ามาใหม่ครับที่สามารถที่จะทานได้เลยแหนมเนืองครับผมจากที่สกลนครเนี่ยก็มีส่งเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นรู้สึกว่าจะเป็นส่งแบบ
ส่งแบบเป็นใช่เป็น
เดินทางก็คือต้องไปหั่นเครื่องเคียงเอาเองอะไรเงี้ยฮะ
อ๋อโอเคเหมือนขายเป็นร้านของฝากทั่วไปที่มาเป็นชิ้นแล้วก็ต้องหั่นแต่นี่คือ
ใช่ครับ
อ่า
แบบพร้อมทานจริงๆสะดวกสบายมากๆเหมาะกับผู้หญิงยุค
พร้อมทานคือแกะกล่องแล้วก็ทานได้เลยครับ
อ๋อ
ใหม่แบบเนสมากๆเลยค่ะ
ไอ้ดีดนิ้วนี่คืออะไร It's a miracle อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ เกลียดพี่โก้มากเลยอ่ะ
เออ
แล้ว แล้วการขายแบบ Delivery เนี่ยค่ะทำมานานหรือยัง
ก็Delivery เนี่ยเราเพิ่งมาเปิดอยู่ที่สาขากรุงเทพเป็นสาขาครั้งสาขาแรกเลยครับ
คือเปิดสาขาที่ 4 ที่กรุงเทพเนี่ยก็เริ่ม
เอาระบบ Delivery เข้ามาเลยครับ
Delivery เลยใช่ไหมคะ
แล้วทีนี้มันยากไหมครับกับการจัดแจงเรื่องระบบอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ อืม
ก็ช่วงแรกๆก็ยากครับ
ค่อนข้างนิดนึงครับ
ค่อนข้างยากเลยฮะ
อันนี้คือเป็น Delivery ของทางร้านเราทำเองหรือว่าไปโคกับ ที่อื่นแบบพวก แอปอื่นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
จริงๆของเราก็ co กันกับแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Food Panda ด้วยครับ
ครับแล้วก็
คือสามารถ
อ๋อแพนด้าฟู้ด
ของร้านด้วยของร้านก็มีส่ง
ครับ
แต่ Food Panda มันจะเป็นโซนนี่ใช่ไหมครับหมาย
ด้วย
ใช่ครับ
ถึงว่าถ้าผมอยู่แถวเนี้ยจะสั่งจากโซนไกลๆอย่างเงี้ยมันร้านของพี่ก็อาจจะไม่ขึ้นมาป่ะ
ครับผม ครับใช่ครับ
ใช่ครับ
อ๋อแล้วถ้าสมมติอยากกินนะแต่ว่าอยู่ไกล
แต่ถ้าเกิดอยากกินก็คือสามารถ
ไปที่ร้านสิคะ
โทร
ไม่อยาก Delivery สิ
โทร
อ๋อโอเค
เรากำลังขายกัน
โทร direct เข้ามาโทร direct เข้ามาที่หน้าร้านเลยครับแล้วก็เราก็จะมีคนส่งไปให้ได้ครับผม
ใช่
เบอร์โทร
อ๋อ
เบอร์โทรของร้านหรือว่าเบอร์โทรเจ้าของร้านดี เบอร์โทรของร้านดีกว่า
เบอร์โทรของ ครับเบอร์โทรของร้านก็02ครับ0044229ครับจำง่าย
เดี๋ยวเราจะไปย้ำอีกทีหนึ่งตอนท้าย
020044229 ใช่ นอกจากแหนมเนืองแล้วที่ร้านขออีกสักหนึ่งเมนูที่คิดว่าเด็ด
อืม
อีกหนึ่งเมนูที่เด็ดเลยนะครับเป็นเมนูที่ขายดีมากๆและแนะนำ
อืม
ก็คือปอเปี๊ยะทอดครับ
ว้าย
อ๋อไส้อะไรแบบมีวุ้นเส้นมี
ชอบ
หมูมีอะไรอย่างงี้ป่ะ
เป็นหมูครับเป็นไส้หมูครับ
อ๋อไม่มีหมูแล้วก็น้ำจิ้มก็จะเป็นแบบเส้นๆที่มีแครอทมีอะไรพวกอย่างงี้ป่ะ
ครับ อ๋อไม่ใช่คือของเราก็จะเป็นสูตรน้ำจิ้มของร้านเราเลย
อ๋อแปลว่าร้านเนี้ยนอกจากตัวอาหารจะเด็ดแล้วที่
อืม
proudly present อีกหนึ่งอย่างคือตัวน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มนี่แหละ
ครับคือไม่เหมือนใครครับผม
สูตรเฉพาะเลย
อืม
คือที่ร้านเนี่ยเดี๋ยวคนจะเข้าใจว่าขายเฉพาะแหนมเนืองจริงๆว่าเป็นเมีนู
ม ปอเปี๊ยะทอดวันนี้ก็มี
ใจเย็นพี่โก้
โถ่เอ้ย
ใจเย็นก่อน
ฮะ
วันนี้เขาเอามาเยอะอยู่เหมือนกันแต่ว่าวันนี้ก็จะมีปอเปี๊ยะทอดมีแหนมเนืองแต่ว่าที่ร้านมีอีกหลายเมนูเลยอย่างเช่นอะไรบ้างคะ
อีกหลายเมนูเลยครับ ก็จะมีเป็นกุ้งพันอ้อยครับจ๋ายอ
ชอบกุ้งพันอ้อยวันนี้เอามาไหม
มี
เอามาวันนี้เอามาด้วยครับ
แต่เราแพ้กุ้งอ่ะ ไม่เป็นไรพี่โก้ใจเย็น
อ่า
ครับ
โอเคแล้วมีอะไรคะ
มีพันผักครับผมแล้วก็มีบั่นหอยครับผมก๋วยจั๊บเวียดนามเราก็มีนะฮะ
บ้านหอย เฮ้ยกว่าจะเวียดนามก็มี
เออก๋วยจั๊บเวียดนามก๋วยจั๊บเวียดนามเป็นไงนะ
เมี่ยงสดเมี่ยงสด
ใช่สำหรับใครที่รักสุขภาพเราก็จะมีเมนูเมี่ยงสดครับผม
เฮ้ยเนสนี่แหละรักสุขภาพมากเลย
ก็จะเป็นผัก ป่าแล้วมีนี่ด้วยฮะนมหมูย่าง
นมหมูย่างของร้านเราเนี่ยเด็ดมากครับ
คือ
นม
เดี๋ยว
เป็น
หมู
นมหมูย่างคืออะไร
ใช่นมหมูย่างคือ
พี่มันเป็นส่วนที่อร่อยมาก
นมคือเต้านมของหมูเนี่ย
อร่อยมากครับ
ใช่ครับ นมหมูย่างนี้ละของร้านเรานี้เด็ดยังไงฮะ
คือ ของร้านเราเนี่ยเด็ดมากเพราะว่าเป็นนมหมูที่คัดพิเศษคือหมูเนี่ย
เหรอต้องเป็นหมูที่นมใหญ่เท่านั้น
จะต้องเป็นไม่ใช่หมูนมใหญ่ครับแต่ว่าต้องเป็นหมูที่แบบ virgin หมูที่ยังซิง
อ่า
มันต่างกันเหรอ
นมหมู
มันต่าง
มัน
สาว
กันครับเป็นหนู
ต่างกันเหรอ
มันจะเต่งตึง
ใช่มันจะเต่งตึงคือหมูที่แบบเป็เป็นหมูสาวแบบยังแบบซิงๆเงี้ยครับ
อ๋อ
ครับ
กำลังโตไปแต่งสาว
ถ้าเป็นหมูตัวผู้ที่อ้วนมากแล้วนมใหญ่ได้ไหมครับ
มันต้องเป็น
ตัวผู้มีนมด้วยเหรอครับ
ต้องเป็นหมูตัวเมียครับ
พี่
อ๋อ
ครับผม
ก็โอ้ตัวผู้ไม่มีนม เกลียดเหรอเกลียดมากเลย
ไม่รู้ไงไม่
นี่แต่ค่ะอ่ะพี่โก้จะถามอะไร
เออ อย่างตะกี้ได้ข่าวเห็นคุยกันบอกว่าถ่ายละครกันด้วยทั้งสองคน่
ใช เขาเป็นนักแสด
แล้วโอ้ยอย่างนี้บริหารเวลากันยังไงฮะทำธุรกิจด้วยถ่ายละครด้วย
ง
ก็ของผมเนี่ยก็ถ้าเกิดวันไหนมีถ่ายละครเนี่ยก็คือจะมีคุณพ่อคุณแม่มาช่วยเฝ้าให้ครับ
อ๋อ
ครับ
ก็จะเดินทางมาโดยเฉพาะไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
อ๋อ
ก็จริงๆอ่ะไม่ต้องลำบากถึงพ่อแม่หรอกก็ได้พี่ท็อป คือเนก็บอกแล้วว่าถ้าอะไรที่มันแบบเนี่ยมันต้องการคนบริหารจัดการด้วยเนี่ยถึงจริงเนก็เรียนฝ่ายนิเทศอ่ะอาจจะไม่เก่งทางด้านตลาดแต่ว่าให้พี่เอไปที่ปรึกษานิดเดียวก็ได้แล้ว
งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เน้นเริ่มงานเลยก็ได้ครับ
ได้ค่ะ
ผมไม่เข้าใจทางนี้คือ เออ คือ ตัวยังไม่ได้เข้ามาอยู่ในรายการเนี่ยขอเสียงขออะไรแพรมแพรมเข้านิดนึงก็ยังดี
ผู้ปกครองนะคะเป็นผู้ปกครอง
เออ
ก็จะสั่นเวลาอย่างนี้เวลามีงานก็ให้คุณพ่อคุณแม่มาด้วยแต่ว่าเข้าร้านพร้อมกันไหมคะทั้งสองคนหรือว่า
ใช่ใช่
ไม่เข้าครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นพี่ท็อปอยู่หน้าร้านครับ
อ๋อมีแบบสาวๆมาตามไหม
ครับผม
มาแบบ
น่าจะเป็นสาวๆของเอหรือเปล่าฮะ
เฮ้ยไม่ใช่มั้ง
แน
สาวสาวสาวๆทางพี่ท็อปดีกว่า
่
เออไม่มี
แน่โบ้ยกันอยู่นั่นแหละอาคิดว่าเนไม่ได้ยินละกัน
<laughs> เออ
วันนี้ทำไมเยอะจังเลยไม่รู้ฮะ
ในวันนี้อะไร เป็นอะไร
เยอะเป็นบางวันเนี่ยน่ะ
กินน้ำอัดลมเยอะเกินเหรอหรือว่าอะไร
เปล่ามัน
คึกเชียว
น่ะมัน
เออเออ
เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะได้ชิมเห็นพี่โก้เล็งอยู่นานแล้วนี่ก็เล็งเหมือนกันเดี๋ยวจะลองชิมดูสักคำสองคำนะคะ
ใช่ใช่ เนี่ยเดี๋ยวตอนเบรกผมจะไปวิ่งรอบสตูนะให้แบบบิ้วความหิวก่อน
ไม่ต้องแค่เมื่อกี้ก็รู้แล้วว่าหิวมากไม่ต้องบิว
ไม่ไม่ไม่เลย
ช่วงหน้าค่ะเราจะได้ดูนะคะว่ารสชาติของวิลลี่แหนมเนืองนะคะจะสดจะอร่อยแล้วก็จะหน้าตาเป็นแบบไหนนะคะในช่วงไฮไฟว์ค่ะเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราไปพักฟังเพลงเพราะๆสักครู่นะคะกับเพล
อ่ะ
ง
Time Hop ครับผมจากเอิร์ธภัทรวี
เด็ก